ผมพบกับช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับผม อ่าตอนนี้มา อี พี สองนะครับผม อ่าเมื่อแมคโครนะครับผม อ่าเข้ามา ทำงานใกล้ๆนะครับผมบ้านน้องใบเตย อ่ามาดูอ่าปฏิกิริยาน้องใบเตยนะครับผมตอนนี้ <laughs> เอ้ยนะครับผมดู <laughs> ย่านรถเล็กนะครับผมใบเตย อ่ากลัวแมคโครแล้วตอนนี้นะครับผม อ่าเมื่อน้องได้เผชิญหน้ากับแมคโครนะครับผมจะเป็นอย่างไรนะครับผม ตอนนี้ขอความช่วยเหลือจากพ่อแล้วนะครับผมใบเตย <laughs> ตีมือป๊อกๆแล้วตอนนี้นะครับผม อ่าโซ่เราก็ เล็กด้วยนะครับผม สูงเอาขึ้นหน่อยแต่เตยยานมาเตย <laughs> กลัวนะครับผมใบเตย <laughs> ตีมือป๊อกป๊อกป๊อกเลยตอนนี้นะครับผมขอความช่วยเหลือจากพ่อแล้วตอนนี้ <laughs> เอา เตยเตย เตยเช็คโซ่แล้วตอนนี้นะครับผม <laughs> อ่าเตยเช็คโซ่แล้วนะครับผมตอนนี้ <laughs> อ่า ถ้าถ้าแมคโครไม่เคลื่อนไหวไม่เป็นไรนะครับผม <laughs> ถ้าหากว่าแมคโครเคลื่อนไหวแล้วใบเตยตื่นเต้นเลยนะครับ <laughs> ย่านบอนะเตยเนาะย่านบอใบเตยพร้อมบวกนะครับผมดู <laughs> ลักษณะ ลักษณะนี้พร้อมบวกนะครับผมใบเตย เตยมาแล้วเตย เตยมาแล้วเตย เตยโอ้ยเตยย่านเอ้ยเตยย่านเอ้ย <laughs> เตยย่านเตยย่านเอ้ย โอ้ยดูเอากลัวที่ไหนล่ะเตย <laughs> ดึงขนายใส่เลยนะครับผม <laughs> ฝนขนายใส่เลยเนาะเตยเนาะ นี่กลัวที่ไหนเตยแค่ถอยมาตั้งหลัก <laughs> ถอยมาตั้งหลักซื้อๆเนาะเตยเนาะ <laughs> ดูโซ่ตึงเลยนะครับผมถอยมาตั้งหลักในโซ่ตึงเลย <laughs> ดูงวงเช็คโซ่แล้วใบเตยนะครับผม ซียูบานอโซ่สำนีนะครับ <laughs> อ่าซียูบานอโซ่สำนีนะครับผม <laughs> เตยบอกว่าไม่กลัวหรอกนะครับผม <laughs> ถ้าพ่ออยู่ใกล้ๆนี้อุ่นใจนะครับผมไม่กลัวหรอกเนาะ <laughs> เตยยานว่าเตย เตยยานเนาะ <laughs> เตยไม่กลัวหรอกแต่ถอยมาสุดโซ่เลยนะครับผม ไม่ยานเนาะเตยแต่ถอยมาสุดโซ่เลยเนาะเตยเนาะ <laughs> เตยไม่ยานแค่เกรงใจนะครับผม อ่าตอนนี้คือเผชิญหน้าแล้วนะครับผมตอนนี้นะครับผม อ่า อี พี หนึ่งอยู่นู้นนะครับผมอยู่นู่นนะครับผม อ่าตอนนี้ อี พี สองนะครับผมเข้ามาเผชิญหน้าเลยเข้าใกล้เลยนะครับผม นี่ยางใส่เลยตัวนะเตยนะ <laughs> นี่เผชิญหน้าแล้วนะครับผมสู้เลยตัวนะเตยเนาะ อืม จนตรอกเลยดินะเตย <laughs> อ่าจนตรอกแล้วสู้เลยนะครับผมบ่ยานหรอกอีพ่อ อีหลาตั้งรักสู้แล้ว <laughs> บ่ยานหรอกมาเลยมาเลย <laughs> อ่าปลดโซ่เบิ่งสิแลนใส่นี่ <laughs> อีพ่อมาปลดโซ่ไอ้หลาเนี่ยหลาสิแลนใส่เลย <laughs> อ่าสิแลนใส่คือสิแลนหนี อ่ะเตย เตยสิแลนใส่สิแลนหนีล่ะ <laughs> นี่แลนใส่เลยตัว มีมาเลยเตยเตยมาเตย <laughs> เตยมาอีกเสาหนึ่งแล้วเตย เตยมาอีกเสาหนึ่งแล้วเตยเตยมาอีกเสาหนึ่งแล้ว <laughs> อุ้ยอุ้ย อืม จ้องอย่างเดียวนะครับผมไม่เตย <laughs> จ้องตาไม่กระพริบเลยนะครับผม อืม จ้องแมคโครน้ำนะครับผมอ่าจ้องพ่อด้วยนะครับผม <laughs> พ่ออย่าหนีจากอีหลาเด้อ <laughs> อ่าอย่าหนีจากอีหลาเด้อนะครับผมโซขาดเลยเด้ เออโซขาดเลยเด้ พ่อหนีเมื่อไหร่โซ่ขาดตอนนั้นนะ <laughs> เตยว่า เตยว่าโซ่ หนีจากอีหลาตอนไหนนี่โซ่ขาดตอนนั้นเลยแหละ อ่าเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับผมตอนเขาอ่าตอนแมคโครเข้ามาอยู่ใกล้ๆเลยนะครับผมอ่าตัดไปเลยนะครับผมอ่าต่อต่อนะครับผม อ่าตอนนี้ผมวนซ้ายวนขวาแล้วครับ <laughs> อ่าวนซ้ายวนขวาแล้วใบเตย อ่า อ่าเริ่มเบี่ยงแล้วใบเตยนะครับผม <laughs> อ่าเริ่มเบี่ยงเริ่มเบี่ยงแล้วใบเตย เอาเอาเตยเอา <laughs> เอาเตยสู้เตยสู้เขาเตย เตยสู้เขาเตย อ่าเตยสู้เขาเตยเตยสู้เขา <laughs> เออ นี่ <laughs> ยานกลัวกลัวเตย <laughs> ฟาดงวงฟาดงานแล้วตอนนี้นะครับผม อันนี้คือการขู่นะครับผมแต่ว่าขู่อย่ามาใกล้เด้ออย่ามาใกล้เด้อ <laughs> อย่ามาใกล้เด้อขอย่านเลยขอย่านขอย่านนะครับผมอันนี้คือขู่นะครับตีงวงขู่นะครับผม อ่าเหมือนถ้าว่าเป็นพวก อ่าสุนัขหมาแมวเข้ามาใกล้ๆนะครับผมน้องก็จะตีงวงแบบนี้เลยนะครับผมตีงวงเคาะๆป๊อกป๊อก <laughs> อ่าเหมือนไล่นะครับผมไล่ไม่ให้เข้ามาใกล้นะครับผม อ่าไม่ให้เข้าเข้าใกล้น้องมากเกินไปนะครับผม อ่าเป็นวิธีไล่นะครับผมอ่าแสดงนะครับผมแสดงถึง อ่าความกลัวของน้องนะครับผม <laughs> เออ อ่าเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับผม อุ้ยมาแล้วมาแล้วเตยมาแล้ว เตยมาแล้วเตยเตยมาแล้ว <laughs> เตยเตยมาแล้วเตย <laughs> อุ้ยเตยตกใจ อ่าชูงวงนี่กวักมือใส่เลยมาแม่มาแม่ อ่ากวักมือใส่เลยไปเตยเนี่ย <laughs> อ่ามาแม่มาแม่รถเล็กเหรอมาแม่ <laughs> อ่าถอยถอยสุดโซ่เลยตอนนี้นะครับผม <laughs> ไอเตยว่ายาเด้อเข้าใกล้กว่านี้บวกเลยเลยเตย <laughs> อ่าพร้อมบวกพร้อมบวกนะครับผมใบเตย เตยบอกว่าถอยมาตั้งหลักซื่อๆเลยครับผม <laughs> อ่าถอยมาตั้งหลักซื่อๆดิ เนี่ยหมุนซ้ายหมุนขวาแล้ว <laughs> อ่าเริ่มเข้าใกล้เริ่มหมุนซ้ายหมุนขวาแล้วตอนนี้นะครับผม <laughs> อ่าเริ่มบิดซ้ายบิดขวาแล้วตอนนี้ใบเตย อันนี้น้องอุ่นใจเพราะว่าอ่าพ่อควานอยู่ใกล้นะครับผม อ่าอยู่ไกลน้องนะครับผมน้องก็เลยอุ่นใจนะครับ <laughs> แบบสั้นบ่เหลือนะครับผมโซ่แค่นี้ไม่เหลือขาดแน่นอน <laughs> อ่าจากไหนก็ขาดนะครับผม อ่าเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับผม อ่าตอนนี้กำลังจะมาอีกแล้วเตย เตยมาอีกแล้วเตย เตย <laughs> เตยมาอีกแล้วเตย <laughs> อุ้ยอุ้ยเตย <laughs> เปิดตาโตเลยนะครับผม อ่าเวลาแมคโครยกเสาเข้ามาใกล้ๆนะครับผม <laughs> อ่าเปิดตาโตเลยนะครับผม อืม นี่ <laughs> อ่าเปิดตาโตเลยใบเตยนะครับผม <laughs> เออ เอออย่าว่าเด้อนะครับผมอย่าว่าเด้อ <laughs> นี่สะดุ้งโอ้มีสะดุ้งมีสะดุ้ง <laughs> ยก โอ้มีสะดุ้งนะครับผมดูร้อง <laughs> เออ เออมีร้องด้วยนะครับผม <laughs> ยานยาน ยานอะไรเด้อบดีนะครับผม อ่าเดี๋ยวตัดไปเลยนะครับผม เอาตอนนี้ใบเตยนะครับผมถอยแล้วถอยแล้วถอยแล้ว <laughs> อ่าถอยแล้วใบเตยนะครับผม อ่าแมคโครเข้ามาใกล้ๆนะครับผมตอนนี้ <laughs> อ่า ใบเตยไม่ได้ อ่าไม่ได้ถอยยานเลยบัดนี้ <laughs> อ่าเตยบอกว่าแค่ถอยตั้งหลักนะครับผม อ่าเตยบอกว่าแค่ถอยตั้งหลักนะครับผมด้วย <laughs> อ่าสู้ว่าเตยสู้ว่าเตย อ่าเตยสู้ไว้เตยลูก นี่ เออ <laughs> เตยมาเมมาเมเตยว่า <laughs> เตยว่ามาเมมาเม เออกลัวที่ไหนล่ะ <laughs> กลัวที่ไหนล่ะเตย เออ อืม ดูสกิด สกิดโซ่แล้วนะครับผมสกิดโซ่แล้ว <laughs> มาใกล้กว่านี้มีขาดแน่นอนนะครับ <laughs> อาเตยมาใกล้กว่านี้ขาดแท้เนาะเตยเนาะ <laughs> คือสิบยูนะครับผมเออ พี่เตยพี่เตยเตยจะได้เตยเตยจะได้เตย เตย นี่ขู่โชว์เลยนะครับผม ขู่โชว์เลยตัวเนาะเตยเนาะ โอ้ยได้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  เตย เออโซ่สิขาดว่าตัวนี้ โซ่จะขาดไว้เตยเตย เอาเตย เตยยานเตยสู้ไหมเตย เตยยานเตยสู้ไหมเตย นี่แค่ถอยตั้งหลักเนาะเตยเนาะ กลัวซะที่ไหนถอยตั้งหลักเฉยๆเนาะเตยเนาะ เออ มีร้องคู่ด้วย อีพ่อซอยลานี่เลย น้องร้องร้องนะครับผม ลองลองมาว่าอีอีพ่อซอยลานี่บางสีนะนะครับ พ่อช่วยหนูหน่อยพ่อช่วยหนูหน่อยมาแล้วมาแล้วอย่างนี้ <laughs> ยานรถเล็กนะครับผมไปเตย <laughs> ยานรถเล็กยานแมคโครเลยไปเตยนะครับผม เตยน่าจะคิดว่าทรานส์ฟอร์เมอร์หรือเปล่า <laughs> คิดว่าใบเตยเป็นทานคิดว่าแมคโครเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์หรือเปล่าเนาะนะครับ <laughs> มาใกล้ๆจะกลายร่างเป็นหุ่นยนต์นะครับ <laughs> เลย ยานตกใจเราใบเตยนะครับผม เอามาดูนะครับผมเสาสุดท้ายนะครับผมเสาสุดท้าย อ่าจะเป็นอย่างไรนะครับผมใบเตย <laughs> อ่าเสาสุดท้ายจะเป็นอย่างไรใบเตย ตอนนี้ใบเตยตั้งหลักรออยู่นะครับผม เตยบอกว่าบ่ย่านน้องอุ่นใจอยู่นะครับผม <laughs> อ่าอุ่นใจอยู่กำลังใจจากพ่อนะครับผม <laughs> ยืนจ้องแมคโครนี่สายตาหันมาหาพ่อนะครับผมใบเตย <laughs> หาที่พึ่งหาที่พึ่งนะครับผม ช้างทุกเชือกเลยนะครับ ครับผมถ้าได้กลัวกลัวอะไรจากสิ่งอื่นนะครับผมก็จะหาที่พึ่งนะครับผมจากควานคนที่เลี้ยงนะครับผมอ่าจากควานจากพ่อคนที่เลี้ยงคนที่ดูแลนะครับผม ก็ก็จะหันมาหานะครับผมเพื่อหาที่พึ่งนะครับผม เขาจะเสร็จแล้วเตย เขาซีเรียสแล้วเตยไม่ต้องย่านละ อ่าเขาจะเสร็จแล้วไม่ต้องกลัว <laughs> ซอยหลาเน่หลายานนี่ซอยหลาเน่ อ่าซอยหลาเน่หลายานเลย <laughs> อ่าใบเตยก็ อาจจะกลัวแมคโครก็อ่าประมาณนี้แหละนะครับผมประมาณนี้นะครับผม อ่าก็ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่เนาะนะครับผมไม่ค่อยกลัวมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ว่าอ่าถ้า อ่าน้องช้างบางเชือกนี่โอ้มีโซ่หลุดโซ่ขาดเลยนะครับผมแค่นี้ไม่ไหวแน่นอนนะครับผมอ่าอยู่ไม่ได้แน่นอนนะครับผมวิ่งเตะโซ่ขาดเลยเลยนะครับผม อันนี้น้องก็ยังอ่าเชื่อฟังอ่าน้องควานนะครับผมเชื่อฟังพ่อควานอยู่เนาะนะครับผม อ่าไม่ตื่นเต้นไม่สะดิดสะดิ้งเท่าไหร่นะครับ <laughs> อ่า ไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะครับผมอ่ายังมีสู้อยู่นะครับ <laughs> ยังมีรุกยังมีรับอยู่นะครับผม <laughs> ยังมีสู้อยู่นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมอ่ากด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับผมเพื่อเป็นอ่ากำลังใจนะครับผมให้กับครอบครัวน้องใบเตยช้างน่ารักด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม